สาวสายตายาวมองไกลไม่ค่อยชัดนะคะ แนะนำเป็นสี pink gold บอกเลยว่าความเลอค่าอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็น glitter นะคะ ลูกค้าใส่แล้วดูดีหน้าเด็กมากๆ สาวหน้ากลมหน้าอ้วนนะคะ หน้าเหลี่ยมสามารถใส่ได้เลย ใส่ออกมานะคะ ตัวนี้มี สาม ระยะด้วยกันจะใส่เดินเล่นมือถือเล่นคอมพิวเตอร์ หรือว่าขับรถตอนตอนกลางคืนนะคะ มองระยะไกลได้เลย และที่สำคัญตัวนี้เป็นรุ่นเลนส์ไร้รอยต่อด้วยนะคะ ลูกค้าทำความสะอาดง่ายนะคะ ไม่บีบหน้าไม่กดดั้งด้วย จะบอกว่ารุ่นนี้เป็นเลนส์สายตายาวโปรเกรสซีฟไร้รอยต่อแบบไม่ฟ้องอายุนะคะ ยิ่งใส่ยิ่งดูดีหน้าเด็กมากๆเลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นกันแดดในตัวค่ะลูกค้าใส่ออกแดดสีจะเปลี่ยนเป็นสีเทาดำนะคะ บอกเลยเวลาออกแดดเจอแสงแดดใส่แล้วสบายตาสุดๆนะคะ ที่สำคัญเป็นเลนส์ย่อบางเคลือบกันรอยทำความสะอาดง่าย ป้องกันการขีดข่วนได้ดีมากๆนะคะ ใครที่มีปัญหาสายตายาวนะคะ อ่านหนังสือไม่ชัดมองไกลไม่ชัด อายุเท่าไหร่นะคะ สามารถเม้นได้เลย เดี๋ยวเราจะคำนวณค่าสายตาคร่าวๆให้ จากราคาปกติหลักหมื่นเลยนะคะ แต่วันนี้พี่หนุ่มออนไลน์จัดให้ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทลูกค้า บอกเลยว่าราคานี้นะคะ คุ้มสุดๆ คนไหนที่อยากได้สามารถเม้นสนใจไว้ได้เลยจ้า